ชื่อของ MaximTsigalko คือตำนาน แต่ไม่ใช่ในโลกฟุตบอลจริง ในเกม ChampionshipManager ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง กองหน้าชาวเบลารุสผู้นี้คือยอดศูนย์หน้า ที่จะเปลี่ยนทีมเล็กให้เป็นแชมป์ได้ในราคาถูก เขากลายเป็น iconic Wonderkid แห่งยุค ผู้เล่นเกมทั่วโลกต่างรู้จักชื่อนี้ ทว่าชีวิตจริงของเขากลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ขณะที่ในเกมเขากำลังทำลายสถิติ ความจริงคือโชคชะตาเล่นตลก อาการบาดเจ็บหนักที่เอ็นไขว้หน้า ขณะทดสอบฝีเท้ากับสโมสรใหญ่ ได้พรากโอกาสก้าวสู่ระดับโลกของเขาไปอย่างถาวร เขาต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการบาดเจ็บเรื้อรัง จนต้องแขวนสตั๊ดเมื่ออายุเพียง ยี่สิบหก ปี ในปี สองพันสิบ หลังเลิกเล่นเขาต้องต่อสู้กับชีวิตที่ลำบาก ทำงานในงานก่อสร้างที่ใช้แรงงานหนัก เพื่อหาเลี้ยงครอบครัวและลูกสองคน สภาพร่างกายที่บอบช้ำจากฟุตบอลและงานหนักทำให้ชีวิตยากลำบาก และในที่สุด MaximTsigalko ก็จากไปอย่างน่าเศร้าในวันคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบ ด้วยวัยเพียง สามสิบเจ็ด ปี